สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่า มีลงฟอนต์ใน Windows เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหาใน ตัว font list ของทาง CorelDRAW ไม่เจอนะครับ ก็ตัวการเปิดปิดไอตัว font list ใน CorelDRAW เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับ ตอนนี้เราดูก่อนนะครับ ผมมีลงฟอนต์ไว้มากมายนะครับ แล้วก็รูปฟอนต์แต่ละฟอนต์นี่เขาก็จะโชว์เป็นชื่อเลยให้เราเห็นตัวอย่างก่อนนะครับ ที่จะ เลือกใช้นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งของผมนะครับ ก็คือ option Tools option นะครับ แล้วก็เลือก Workspace นะครับ แล้วก็เลือก text แล้ว font นะครับ ตัวนี้ที่ผม 4 ข้อที่ผมจะติ๊กถูกหมด คือให้โชว์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น symbol เป็นฟอนต์รูปภาพเป็นอะไรนะครับ แล้ว 3 อันนี้ผมไม่ขีด ส่วนอันนี้ผมติ๊กนะครับ คืออันแรกเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้นี่ที่ผมเซตไว้เป็นรูปแบบของผมเองนะครับ คนอื่นจะไปเซตแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่า เราอยากจะให้เขาโชว์ฟอนต์ document only ก็คือเป็นฟอนต์ที่มีใช้อยู่บน เอกสารเท่านั้นนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับพวกที่เป็นแบบ ไฟล์ที่ใช้ในการ กรอกข้อมูลหรืออะไรพวกนี้เราจะไม่ใช้ฟอนต์อื่นเนี่ยมันก็สามารถจะติ๊กถูกตรงนี้แล้วด้านบนจะถูกปิดหมด แล้วเขาก็จะมีให้ฟอนต์ ให้เลือกใช้เฉพาะตัวที่ อยู่ใน document เห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่ตัว ก็คือจะเป็นตัวที่สร้างไว้ ในตัว document ก็หมายถึงว่าในพื้นที่ของแผ่น ครับ font list ก็จะไม่โชว์ฟอนต์รูปแบบอื่นเลยเห็นไหมครับมีแค่นิดเดียวเอง แต่จริงๆแล้วฟอนต์มันมีเยอะแยะ แต่มันถูกปิดไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกถ้าเจอกรณีนี้เวลาที่แบบว่าเราลงโปรแกรมใหม่ๆ ให้เรากดตรงนี้นะครับ Tools option นะครับ แล้วก็เซตแบบที่ผมเซตนะครับ คือติ๊กถูกตรงนี้อย่างเดียว ข้างล่างอย่างเดียว แล้วก็ข้างบนนี้ติ๊กถูกทุกข้อ มันจะโชว์ทุกฟอนต์ที่มีอยู่ใน Windows เลยนะครับนี่ครับทุกฟอนต์เลยนะครับ ทีนี้เราก็มา setup แบบพิเศษ ก็คือบางคนเขาจะชอบสไตล์แบบ ให้มี flying ก็คือหมายถึงว่าให้มีโชว์เวลาที่เราเอาเมาส์ไป scroll อยู่ด้านบนนะครับ อย่างเช่นผมปิดตัวนี้นะผมเปิด เป็นอันนี้เข้าใจแล้วนะครับพอปิดปุ๊บมันจะปิดรูปแบบฟอนต์ทั้งหมด แล้วก็โชว์ใช้แต่ฟอนต์ document อย่างเดียวเป็นเอกสารฟอนต์เอกสารอย่างเดียว อันนี้ผมปิดอันนี้ถ้าเปิดเป็น show flying with font sample beside font list นะครับ ก็คือเขาจะโชว์ข้างๆโชว์ตัวอย่างข้างๆใน font list นี่ปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเราเอาไปแตะปุ๊บบางคนก็ชอบใช้อย่างนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าพอฟอนต์ไปแตะก็จะมีตัวอย่างของฟอนต์ให้อยู่ด้านข้าง แบบโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นว่าอ๋อเราจะเลือกใช้ฟอนต์นี้นะ อย่างเงี้ยเราก็จะมีชื่อจะมีชื่อเป็นชื่อเต็มของฟอนต์เลยนะครับต่อไป Tools option แล้วเราก็เลือกเป็นแบบ Show flying with available font style size นะครับ ก็คือหมายถึงว่า ฟอนต์นี่บางทีมันมีหนามีบางนะครับ ก็คือ มีหนาด้วยมีบางด้วยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้เรากดโอเคก่อนทุกครั้งต้องกดโอเคหลัง setup นะครับ แล้วเรามาดูที่ font list นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยไม่มีความหนาไม่มีฟอนต์หนา อย่างนี้มีฟอนต์หนา มันจะบอกเลยมี normal นะ มีแบบบางนะ มีแบบหนา มีแบบเพียงนะคุณจะเลือกใช้แบบไหน แสดงว่าฟอนต์นี้ก็มีหลาย ๆ รูปแบบให้เราเลือกใช้ นะครับ บางฟอนต์เขาก็ไม่ได้ทำมา อย่างเช่นบางทีฟอนต์เขาทำมาแค่ step เดียวนะครับ ก็ไม่มี flying ขึ้นมาแบบนี้ ให้รู้ว่า อ๋อ ฟอนต์ชื่อนี้นะไม่มีหนาบางนะ คุณต้องไปเพิ่มความหนาด้วยการเพิ่มเอาไหลเองแล้วแต่คุณนะครับ ทีนี้ Tool option มาดูข้อสุดท้ายที่ผมเลือกใช้ก็คือผมใช้วิธีว่าให้ฟอนต์เปลี่ยนเป็นรูปฟอนต์เลย อันนี้กรณีนี้อย่างนี้เลย หมายถึงว่าเราจะสามารถเลือกหลาย ๆ แบบได้ด้วยนะครับ ก็คือให้มันโชว์ด้วยโชว์หมดเลยนะหนึ่งสองสามข้างบนนี้ เราต้องติ๊กหมดอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้มันโชว์หมด ปึ๊บ แล้วมาดูผลนะครับ ก็คือเข้าไปที่ font list ก่อน มันจะเปลี่ยนชื่อด้วย มี flying ด้วยนะครับ มี flying ด้วย ถ้ามีหนาบางด้วย มันจะมีบอกด้วย มีทั้ง flying มีทั้งหนาบาง นี่ให้เราเลือก ตัวดูตัวอย่างได้ ใครชอบอย่างนี้ก็เซตแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยเวลาเราเลือกไปปุ๊บมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ Tool option ก็คือสามารถเลือก 3 ข้อนี้ แต่ตัวผมเองผมเลือกแค่ข้อเดียวเพราะบอกว่า คือการที่เราเลือกอะไรก็บางทีมันทำให้เครื่องมันช้าลงนิดนึง แต่มันนิดเดียวนะไม่เยอะนะครับ กรณีสมมติว่าเราอยากจะใช้แต่ฟอนต์รูปภาพอย่างเดียวนะ เราก็ให้มากด ติ๊ก ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เหลือ font list ตัวเดียว แล้วก็เอาเป็นฟอนต์ symbol อย่างเดียวนะครับ ติ๊กติ๊กตัวออก ติ๊กตัวออก ติ๊กตัวออก โอเคครับ ทีนี้เขาจะให้เลือกแต่ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ symbol ก็คือฟอนต์ที่เป็นรูปภาพเท่านั้นนะครับ โดยมีโชว์รูปภาพตัวอย่างให้ดู ถ้าเราอยากจะให้มัน flying เราก็ Tool option มากด flying ที ปุ๊บนะครับ ปุ๊บมันจะมีรูปขึ้นมา แต่กรณีเนี่ยจะเห็นว่ามันช้า เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องโหลดอัปโหลดขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราเห็น เพราะฉะนั้นการ flying บวกอันเนี้ยมันจะทำให้เครื่องเราช้า แต่ว่ามันจะเซต มันจะเลือก CorelDRAW มันจะเลือกมาให้แต่ฟอนต์ที่เป็นรูปภาพเท่านั้นนะฟอนต์ที่เขาระบุว่าเป็น symbol เป็น symbol ก็คือเป็นฟอนต์รูปภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นใน font list ก็จะมีแต่ฟอนต์รูปภาพไม่มีฟอนต์ปกติอย่างอื่นเลยครับ แล้วแต่กรณีที่เราจะเลือกใช้นะครับ ตัวผมเองผมเซตคือติ๊กถูกทุกข้อ แล้ว set up ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วกด โอเค ทุกครั้ง setup อย่าลืมกดโอเคนะครับ ถ้าไม่กดโอเค มันก็จะไม่โชว์ ทีนี้ก็จะโชว์หมดเลย แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์เป็นรูปภาพอย่างฟอนต์รูปภาพนี่เราก็ไม่รู้ว่าตัวฟอนต์ชื่ออะไร แต่เขาจะเอาตัวอักษรทุกตัวอักษรที่เป็นชื่อฟอนต์มาเปลี่ยนเป็นรูปให้เราเห็นนะครับ เราก็สามารถเห็นได้อยู่ดีนะครับ อย่าลืมนะครับทีนี้ก็เสริมนิดนึงว่าตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมฟอนต์เวลาเราเลือกแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แตะอะไรเลยบนหน้าจอ สมมุติว่าเราไม่แตะอะไรบนหน้าจอพอเราคลิกปุ๊บนะครับ แล้วเราเลือกเป็นฟอนต์แบบ Animal เขาจะมีถามเลยว่าเอ๊ะคุณจะใช้เป็นฟอนต์มาตรฐานในเครื่องคุณไหมทั้ง Architect และ กับ Paragraph Text เอาไหม ถ้าเรากดโอเคปุ๊บต่อไปนี้เราจะพิมพ์ด้วยอักษรนี้ไปตลอดนะครับ แต่มันก็จะคงอยู่เฉพาะตอนที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาทำครั้งเดียว นะครับ ไม่คงอยู่ตลอดไป ถ้าอยากจะให้คงอยู่ตลอดไปอย่างเช่นผมว่าเอ๊ะผมอยากใช้ฟอนต์ UCP เนี่ยเป็นมาตรฐานพอผมกดนะ อันดับแรกต้องไม่จับอะไรเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราจับเนี่ย นะครับแล้วเราเลือกฟอนต์เนี่ยเขาจะอนุญาตให้เราเลือกได้นะครับ เพราะว่าเรา status พร้อมเตรียมพิมพ์นะครับ นี้เราปลดก่อน แล้วเราก็มากดตรงฟอนต์ตรงที่จะพิมพ์รูปฟอนต์ แล้วมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นฟอนต์อังสรา UCP เขาจะถามเลยว่าคุณจะใช้อันเนี้ยเป็นมาตรฐานเลยไหมทั้งทุกครั้งที่คุณพิมพ์คุณจะต้องใช้ฟอนต์นี้เสมอ เรากดโอเค นะครับ ทุกครั้งที่เราคลิกมันจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อังสรา UCP ให้เราทันทีนะครับ ทีนี้เลยอยากจะเก็บอันนี้ไว้เป็นมาตรฐานถาวรเลยเปิดเครื่องมาทีไรเจอทุกทีให้เรากดอย่างนี้ครับ Tool Option แล้วก็ Document นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก Save Save ติ๊กถูกทุกข้อคือ save ทุกอย่างเป็นมาตรฐานของเครื่องเราเลย เปิดคอมมาทีไร เปิด CorelDRAW มาทีไรใช้ค่าที่ตั้งไว้เสมอไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า setup พวกลายเส้นลายอะไรพวกนี้มีการ setup หมดเลยนะครับ ก็ลองไปทำกันดูติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heaven.